สวัสดีครับ ของนัดตำรวจในอีสานครับพี่น้อง ครับกับบรรยากาศหน้าแล้งครับยามมาแล้งครับ หลังกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ พาพี่พาน้องมาหาอยู่น้ำกินอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง หาคนนี้ปูครับ นะครับหาคนนี้ปูน้ำไห้น้ำน้านี่แหละครับ น้ำไห้สาให้หยังไปนี่ละ นะครับ พอได้ขัวนะครับพอได้ปนปูนะครับ มาแรงครับพี่น้องไปติดตามครับพี่น้อง นี่ครับอาวุธครับ เสียม นะครับคู่ครับ ไปครับพี่น้องลุยครับ ปูครับพี่น้อง ปูครับ นี่ครับพี่น้อง หูปูครับ เฮ้ยมีตัวบ่พี่น้อง โอ้ยมันลึกเตะ นะครับ ต้องปูครับ ปูแม่ย่างดี นี่ครับปูนึงครับพี่น้อง หมูมีตัวจอย โอ้ อันนี้นี่นี่หูนี่ โอ้ปูแล้วหลายครับพอได้กินอยู่ โอ้ ครับ ปูแม่ครับ ลูกสาวมากหลายครับพี่น้อง ปูหลายครับปีนี้ ไปต่อไป ครับ ต่อไปครับพี่น้อง หมดแล้วน้ำมันนี่ ไปเบิ่งไผ่สาครับ แดดก็ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้อง ยามมื้อแลงครับ ประมาณ4 โมงกว่าๆ 4 โมงแลงครับ ปูก็หลายอยู่แต่คนก็หาหาครับ ทางนี้ก็จะคนขายกิโลละ60 บาท นะครับเนาะชาวบ้านมัน พอได้เพิ่นได้อยู่ได้กิน นะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะครับเพิ่น ของเพิ่นชาวบ้านก็ได้นะครับ บ่ได้ว่ากันละ เพิ่นก็ซ้ำผลดิน ให้ดินนาไปถ่าเฮาแล้วครับ โอ้ยังมาหลายเด้ ให้สากัน คุณฟังสาเนี่ย หมดมีแต่หูสูวอเซเวียอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวลงไปหาเบิ่งครับ เริ่มกับตัวนี้ เรียบร้อยครับ เบิ่งหูนี่ครับพี่น้อง บักไง เป็นแปลน นี่ครับหูปู โอ้หูใหญ่ครับพี่น้องเลย เลือดเต็มของบาท กบพี่น้อง <laughs> กบแท้ละผมว่าเนี่ย กบแท้ละครับ ว่ากบครับพี่น้อง ตรงไหนครับ กบยังวะ โอ้ กบบ่วะ เอาเป็นนุ่มๆ กบครับพี่น้อง กบแท้ละผมว่า โอ้ย กบบ่เหรอ กบครับพี่น้อง กบแท้ละ <laughs> กบครับพี่น้อง กบครับ นี่หูกบ ไงดี <laughs> ปูเอาตัวไว้กัน โอ้โหได้ขัวใส่ปูแล้วครับ ได้ขัวใส่ปูแล้ว ไปลูก ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวกบไปขัวใส่แล้วครับ มันๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยงแล้วเดี๋ยวเลี้ยงแล้ว ถ่ายให้มันครบ10 นาที ขอโทษ ให้ครับพี่น้อง เสียงลูกสาวเอินแล้ว นะครับ ให้ดูดิเยอะไหม นี่ครับปู นี่ครับปูครับ มาได้ขัวได้อ้อม ครับ นี่ครับมือนี้ ดวงดียังไงครับมือนี้ ได้กบมานำครับ ฮะ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ นี่เป็นวิธีหากินของคนอีสานบ้านผมครับ นี่ครับ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวได้ไปวันๆหนึ่งครับ มาหาอยู่หากินไปครับพี่น้อง นะครับขอให้ตัวเองอยู่รอดนะครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับผม